หืมเสื้อตัวนี้สวยจังเลยอะ
หืมชมพู่ เธอซื้อ ไอโฟน ใหม่เหรอ
ใช่แม่เราดาวให้น่ะแต่ว่าเราผ่อนเองนะ
ถ้าฉันจะเอาแม่ฉันก็ดาวให้เหมือนกันแหละ ฉันก็ผ่อนเองได้
แล้วเราจะผ่อนได้เหรอมะเหมี่ยวเธอกินเยอะขนาดนั้น
ฉันเป็นแคชเชียร์เงินเดือนเยอะกว่าเธอนะชมพู่ทำไมฉันจะผ่อนไม่ได้ แม่ ไปดาวไอโฟนให้หนูตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลยเหรอลูก รอสิ้นเดือนก่อนได้ไหม เงินเดือนยังไม่ออก
ไม่ได้ต้องตอนนี้หนูเป็นถึงแคชเชียร์นะ จะให้น้อยหน้ายายชมพู่ได้ยังไง
เจ๊คะหนูขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมคะ
ชมพู่ เราไปซื้อมาแล้วนะ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด สิบหก Pro Max
โหสิบหก Pro Max เลยเหรอจะผ่อนไหวไหมเนี่ยมะเหมียว
ไหวสิ อย่าลืมนะ เงินเดือนฉันเยอะกว่าเธอ ฮะ ชมพู่
เฮ้ยเกือบไปทันงานแล้วสิก็จะหาที่จอดรถได้
ชมพู่ เมื่อเช้าเธอขี่รถใครมา
รถฉันเองแหละแม่ฉันดาวให้เอาไว้ขี่มาทำงานเวลาฝนตก
เออ ก็ดีนะ ถ้างั้นไปบอกแม่ดาวให้ฉันดีกว่า แม่ นางชมพู่มันได้รถใหม่แล้วแม่ไปดาวให้หนูตอนนี้เลยนะ
เจ๊คะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่พร ตามใจลูกตลอดเลย
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเจ๊เขาคงไม่อยากได้อะไรอีกแล้วมั้ง
มะเหมียวเธอไม่ทำโอเหรอวันนี้น่ะ
ไม่ ฉันมีรถแล้ว ฉันก็ต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนสิ
ผ่อนทั้งรถผ่อนทั้งโทรศัพท์กินก็เปลืองโอก็ไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่างวดนี้มะเหมียว
ชมพู่ วันนี้ฝนตกฉันขอติดรถกลับบ้านด้วยนะ
อ่ะแล้วรถเธอล่ะมะเหมียว
รถฉันโดนยึดไปแล้ว ฉันผ่อนงวดไม่ทัน
คิดตังค่ะ
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
นี่ค่ะอ๋อแป๊บนึงนะคะพี่พอดีน้ำหอมหมดอะค่ะ เอากลิ่นนี้ค่ะ หอมดี
สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เอ่อ รับอะไรเพิ่มเหรอคะ
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ใส่ถุงเดิมก็ได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวใส่ให้
ไม่ได้ค่ะ เอาถุงใหม่เลย
อ๋อ ได้ค่ะ
เอ้าลืมแป้งแป๊บนึงนะคะ อันนี้ตลับหนึ่งค่ะ
ใส่ถุงเดียวกันได้ไหมคะลูกค้า
ไม่ได้ค่ะ ถุงมันเล็กนิดเดียวเองเนี่ย ของใส่ในนี้ก็เต็มหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวแป้งแตกค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะพี่จะเอาถุงแบบนี้ที่มีหูหิ้วแบบนี้ค่ะ
เออถุงหมดแล้วค่ะ เหลือแค่อันนี้อันเดียว
ขายของร้านใหญ่ขนาดนี้มันจะหมดได้ยังไงมาดูซิสีไหน
ไม่ได้นะคะลูกค้า
นี่ไงถุงอ่ะทำไมไม่ให้เนี่ย แค่นี้ก็ห่วงห่วงอะไรนักหนาแค่ถุงเนี่ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บปาก ไม่ไหวแล้ว โอ๊ย
สมหน้าเยนซินีอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องจัดฟันเจ็บตัวให้ตัวเอง
ก็ฉันอยากสวยนี่ โอ๊ย
เธออยากสวยไปทำไม แฟนก็มีเบียร์
ยายมิทีนยายมะเหมี่ยว กินส้มตำกันปะวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆ
ว้ายสันกำลังส้มปากอยู่พอดีเลย
อืม
เผ็ดมากเลย
โอ้โหเผ็ดอืมเผ็ดไหม
เผ็ดมาก
นิ้วก็จัดฟันทำไมถึงกินได้ ของฉันทั้งเป็นแผลทั้งร้อนในเจ็บแก้มเจ็บปากไปหมด กินอะไรก็ไม่ได้เลย
อ่ะ เธอไม่ได้ใช้ยาสีฟันเม็ดหรอ
อะไรคือยาสีฟันเม็ด
ก็ยาสีฟันหมอชมเดนเป็นยาสีฟันออกใหม่เป็นแบบเม็ดใช้แปรงช่วงที่มีแผลในปากดูแลช่วงที่เจ็บปากได้ดีใช้แล้วรู้สึกฟันสะอาดและปากหอมนานทั้งวัน
เป็นเม็ดแบบนี้แล้วใช้ยังไงอะ
เคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดนหนึ่งเม็ดแล้วแปรงฟันทั้งปากให้ทั่วจนเกิดฟองคายออกและบ้วนด้วยน้ำสะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้พกพาสะดวกในการเดินทาง
รู้สึกฟันลื่นสะอาดมากอาการเจ็บในปากก็เหมือนจะดีขึ้นเลยอะ
เดี๋ยวรู้สึกคลายคอและเจ็บกกลิ้นอ่ะ
อืมเห็นเขาว่ามีคนทดลองใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากก็หายเคืองคอด้วยนะเขาว่าใช้คล้ายกันเคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดนให้ละเอียดแล้วจิบน้ำตามอมกลั้วในคอ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วบ้วนทิ้ง
สบายคอดีจัง ปากหอมไหม
อืมเราว่ายาสีฟันหมอชมเดนเนี่ยดีนะจะเดินทางไปทำงานไปเรียนขึ้นเครื่องบินไปไหนก็พกไปง่ายใส่กระเป๋ากระปุกเล็กๆไม่หนักไม่หกเลอะไม่เปื้อนกระเป๋าด้วย
ใช้แทนยาสีฟันประจำของเราเลยได้ไหม
ใช้ได้นะมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกทั้งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติสบายใจปลอดภัยได้รับการรับรองมาตรฐานจากออ ยอด้วย
สั่งที่ไหนล่ะจะไปสั่งให้ยายมะเหมียวกินอะไรไม่ได้แล้วจนผอมหมดแล้วนะ
จิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยจ้า
เธอตอนเย็นเราไปกินหมูกระทะกันไหม
เธอกินได้แล้วเหรอทุกทีเห็นบ่นเจ็บปากสินี้
ตั้งแต่เราใช้ยาสีฟันเม็ดหมอชมเดนชีวิตก็ดีขึ้นเลย
เฮ้ได้กินหมูกระทะด้วยกันแล้วเพราะยาสีฟันมิตรหมอสมเด็จนี่เอง
เร็วๆมันสายแล้วเนี่ยตื่นก็สาย
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
แกเป็นอะไรอีกฝนตกทีไรไม่อยากไปโรงเรียนทุกทีเลย จะไปโรงเรียนแต่ละวันนี่วุ่นวายรำคาญว่ะ
นิววันนี้ใครมารับเธอเหรอ
เออแม่มารับน่ะ
นิวแม่มารับแล้วลูกป้ากลับบ้านป้า
อ้าวฝนตกขนาดนี้ทำไมแม่เธอขี่มอเตอร์ไซค์มารับล่ะ
เออคือ
อุ้ยพ่อเรามารับแล้ว เราไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพ่อ
เร็วฝนตกเปียกหมดแล้วนะเนี่ย
หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
แกเป็นอะไรนักหนามันมันมีแต่ปัญหา
หนูอายเพื่อนคนอื่นอ่ะพ่อแม่เขาเอารถยนต์ไปรับกันหมด
ก็ฉันมีปัญญาแค่นี้แล้วแกมีปัญหาอะไร
ก็หนูเปียกเวลาไปเรียนอ่ะก็นั่งเรียนแบบเปียกๆเสื้อผ้าก็อาบเพื่อนก็ล้อ
อืมก็จริงนะอืมงั้นต่อไปนี้แม่จะไม่ให้หนูขี่รถตากฝนไปโรงเรียนอีกแล้วลูก
จริงเหรอแม่
นิววันนี้ฝนตกกลับกับเราไหมเดี๋ยวเราให้พ่อไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้แม่เราจะเอารถยนต์มารับ
เอ้าแม่เธอออกรถยนต์แล้วเหรอ
ใช่แม่เราบอกว่าจะไม่ให้เราขี่รถตากฝนอีกต่อไปแล้ว
นิวแม่มาแล้วลูก
แม่
เอานั่นเหรอรถยนต์แม่เธอ
อะไรของแม่เนี่ย
เอาเสื้อกันฝนใส่
เสื้อกันฝน ไหนแม่บอกต่อไปจะไม่ให้หนูเปียกแล้วไง
ก็ไม่เปียกนี่ไง ก็ใส่เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะนี่ มีหมวกบังหน้า มีเชือกผูกใต้คาง เป็นแบบแขนจำผ้าก็หนา น้ำฝนไม่เข้าแน่นอน
หนูใส่ไม่ได้หรอกแม่ แม่ใส่คนเดียวเถอะ
มันเป็นแบบ free size ใส่ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ไปไปขึ้นรถอุ้ยบอกว่าไม่อยากเปียกฝนก็หามาให้แล้วไง จะอะไรกันนักกันหนา พี่ชื่อพรนะเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆเนี่ย เป็นเพื่อนบ้านกัน
อ๋อค่ะพี่พร อันนี้ร้อยเก้าเก้าค่ะ
พี่โอนไปพันหนึ่งนะ เดี๋ยวทอนตังค์ให้พี่เป็นเงินสด
อ๋อ ได้ค่ะ
น้องนิวเอาตังค์ให้พี่หน่อยสองพันจ้ะ
สองพันค่าอะไรคะพี่พร
นี่ไง พี่โอนเงินให้เมื่อเช้านี้พี่ขอเงินสดนะ
เออเดี๋ยวหนูขอเช็คดูก่อนนะคะ มียอดเข้าจริงด้วยสองพัน นี่ค่ะสองพัน
ขอบคุณค่ะน้องนิวคนสวย น้องนิว พี่ขอเงินสดหน่อย
อ๋อ โอนมาอีกแล้วเหรอคะ
จ้า
เดี๋ยวนิวขอเช็คแป๊บนึงนะคะ สามพันห้าเหรอคะ
จ้า
นี่ค่ะพี่พร
เออ พี่ขอยืมเพิ่มได้ไหมจ๊ะ พอดีพี่จะไปจ่ายค่าไฟ ค่าไฟพี่สามพันเก้าขอยืมเพิ่มอีกสี่ร้อยนะ
เออคือ
นี่บ้านพี่ก็อยู่ตรงนี้เอง พี่ไม่หนีไปไหนหรอก เดี๋ยวตังค์ออกเดี๋ยวพี่เอามาคืน
ก็ได้ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนจ้าที่ร้านอันนาช็อปบิวตี้ของเฮาได้เข้าร่วมโครงการร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่มีบัตรประชารัฐสามารถเข้ามาใช้สิทธิ์ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปที่ร้านอันนาช็อปบ่ได้ขายเฉพาะเครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าอันดับแรกที่เห็นอยู่ในคลิปก็สิเป็นโลชั่นทาผิวช่วงนี้หน้าหนาวขาดบ่ได้เลยเด้อต่อมาก็สิเป็นครีมซองมีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อเฮามักอันใดก็ใส่อันใดก็เอาอันนั้นล่ะจ้าและที่ขาดบ่ได้ต้องมีติดบ้านไว้ตลอดบ่ว่าสิเป็นผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มครีมอาบน้ำยาสีฟันแชมพูสระผมมีครบทุกอย่างเลย มาเด้อจ้าเข้ามาช้อปปิ้งกันหลายๆ อย่าให้เสียโอกาส รับรองว่าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาคุ้มค่าและต้องติดใจแน่นอนจ้า
มะเมียว
มีอะไร
พี่จะมารับไปกินข้าวเที่ยงครับ
ไปกินอะไร
ข้าวแกงตรงสี่แยกครับ
หนูเบื่อจะกินข้าวแกงแล้ว วันๆกินแต่ข้าวแกงกับก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
แล้วมะเมียวจะกินอะไรครับ
สิ่งที่หนูอยากกินน่ะ พี่ไม่มีปัญญาพาหนูไปกินหรอก เราเลิกกันเถอะ ตอนเย็นพี่มารับหนูเลยนะ หนูอยากไปกิน เอ็ม เค
ได้เลยครับ คนสวยของพี่
หนูไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไอ้ไม่ยังอยู่นี่
เก็บร่างไปขายหาเงินซื้อเข่าตัว
เอาเงินมาดูจะไปกินข้าวกับผู้สาวมาแล้งนี่
บ่มีดอก ขายร่างบนมือได้ร้อยเดียวนี่
ร้อยเดียวก็เอามาเร็วๆไปก็ได้บัดนี้ได้เงินเหรอ
เอาเอาไป แต่ละมือแต่ละเว้นมาขอเงินอายไปหาแต่ผู้สาว ผู้สาวมันเป็นผู้จังใดนำไปเบิ่งกันนะ
พี่ทีนป้าไปกันเถอะ
ไปกินอันอื่นก่อนได้ไหม
ทำไมล่ะ หนูอยากกิน เอ็ม เค
เพราะว่าเงินพี่ไม่พอ
มิชิน
พี่โจ๊กเกอร์
ไอ้
อย่าบอกนะว่าพี่มิทินกับพี่โจ๊กเกอร์เป็นพี่น้องกันน่ะ
ใช่ครับผมเป็นพี่ชายมิชิน
พี่รู้จักกันเหรอกับมะเหมียว
เป็นพี่น้องกัน ถ้าอย่างนั้นก็จนกันทั้งคู่นะสิ ไม่เอาละ ต่อไปไม่ต้องมาหาฉันเลยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเฮ้ยนึกว่าจะรวย
มะเมียว
อุ๊ย ร้านนี้มีตัวทดลองด้วย แป้งเนื้อดีจังเลยราคาเท่าไหร่เนี่ยโห ร้อยกว่าบาทเลยเหรอ ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ทำได้นะคะ
เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ วันนี้รีบ
อ๋อค่ะ ป้าคนนี้มาลองแป้งทุกวันแต่ไม่เห็นเคยซื้อเลย มาทาทุกวันแต่ไม่เคยซื้อแบบนี้ไปซ่อนซะเลย ดูสิจะทาอะไร
ฮะ ตัวทดลองหายไปไหน
สวัสดีค่ะคุณพอลล่า <gasps> นี่คุณไม่ได้แต่งหน้ามาเหรอ
ค่ะ คือว่า
กฎของที่นี่คือต้องแต่งหน้ามาทำงาน คุณลืมเหรอคะ
พี่ขอโทษค่ะ พอดีแป้งพี่หมด
คนอื่นที่เขาพร้อมทำงาน รอคิวอีกเยอะนะคะ
ค่ะ